ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนาะที่ผมสอนทุกคนแก้เจ้าตัวอ่า Epic Game Launcher ที่ไม่สามารถรันโปรแกรมหรือเปิดขึ้นมาแล้วไม่สามารถโหลดเข้าหน้าอัปเดตได้นะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็จะมาสอนแก้เจ้าตัวนี้ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับขั้นแรกนะครับ ไปที่รูปแว่นขยายเหมือนเดิมครับ เขียนคำว่า run นะครับ อ่า กด enter เข้าไปครับ และเขียน app data นะครับ โดยที่ไม่มีเปอร์เซ็นต์นะครับ app data แบบเพียวๆเลย กดโอเคไปครับ อ่า พอมันจะขึ้น สาม ไฟล์แบบนี้นะครับ ไปที่ local ครับ แล้วก็หา Epic Game Launcher นะครับ เหมือนเดิมเลย Epic Game Launcher ทีนี้ไปที่ Server ครับ พอ Server เสร็จกด config ครับ ไปที่ Windows ครับ แล้วก็จะเจอเจ้าตัว Engine นะครับ กดเข้าไปครับ อ่า ทีนี้มันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบโน้ตขาวๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะใช้วิธีเดิมเลย ใช้เจ้าตัวที่เราเปิดโปรแกรมคลิปที่แล้วนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ก๊อปมาเลยครับ ก๊อปมาแล้วก็มาวางในนี้นะครับ Ctrl V วางเลย แล้วกด save ไฟล์เหมือนเดิมครับ แล้วกดปิดไปเลยครับ อ่า ทีนี้เราเราลองปิดเจ้าตัว Epic Game Launcher นะครับ แล้วเปิดใหม่ โอเคครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาให้เราซิงค์แล้วนะครับ ก็ของผมจะเชื่อม Facebook นะครับ ก็กดเข้าไป ก็ขออนุญาตตัดช่วงนี้นะครับผม โอเคครับผม ก็จะขึ้นมาในประมาณนี้นะ ก่อนมันจะขึ้นแบบเมื่อกี้ เราดูกันว่ามันจะขึ้นแบบเมื่อกี้หรือไม่นะครับผม โอเค Hi AMONICC nine Welcome เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ โอเคครับผม ก็ตอนนี้เราก็สามารถเข้าสู่หน้าอ่า store ของ Epic Game ได้แล้วนะครับผม หลังจากที่ไม่สามารถเข้าได้เนาะ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ใครแก้ได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ ก็พร้อมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ